จัดไป
ว่าไปเปิด
นอกเรื่องไป
จะมันนี่หยัง
เรื่องนอกเรื่องเรื่องเรื่อง
บ่อยู่ไกลบ่ได้กินน้ำมูเหลียว
กินก็
เอ้า
โทรศัพท์น่ะ
ผู้ว่ากินก็ยังเห็นหน้าบัด
จะตั้งเจ้าเนาะ
มันแข็งบ่
บ่ได้ขากล่องมัน
จังเห็นไป
ง่ายเห็นมั้ย
เอาช่วยกันกิน
นับก็มาอีกมั้ย
เจ้ากูก็บ่ดี
เออ
เดี๋ยวบ่ดีก็เศร้า
ไอ้ยับก็มาอีก
เจ้า
เจ้ายับก็มาอีกอ่ะ
แต่ป้อม
แต่มันแก้วดีเนาะมันก็กินเป็นแต่แซ่บ
มื้อนี้เป็นวัวตัวเหี้ยเตี้ย
อืม
ยังมาอีกเจ้ายังมาอีก
ถ้ามันยับดู
เอี้ยเตี้ย
พี่หยับดูแต่ว่า
พี่เอี้ยเตี้ย
มื้อแรกยังหยับ
เอาเอาบักตำมาหุ้งใส่ก่อน
เนี่ยไม่ออกแถวว่า
โทรศัพท์มันตกยังหน่อยเนาะ
โอ้ยไม่
โอ้โทรศัพท์จังไหนเขาก็แงกบ้างทีตัวย่ำที่กินเขาก็แงกเออ
เออแซ่บ
ตุยคำใหญ่ๆมาเจอกัน
โอ้ยตน
อืม
ตุยคำใหญ่ๆเฮ็ดผงแก้มตุนตูน
มานั่งพี่มานั่งพี่
ได้แล้วลูกเทวดาได้แล้วบัดนี้
เฮ็ดผงแก้มสีตุนตูนแม่
ลูกเทวดามันลั่งไร
เออนี่ได้กินบ่เป็นแซ่บ
ปลากระป๋องมาเอ้ยกว่าจะกินด้วย
เออมันนี่ก็เอาปูน้อยใส่โตนึงกับยาปูเฮ็ดผมวงผงแก้มสีตุนตูนเป้าเป้า
ผู้ลิ้นนั่นบ่อดจักเที่ย
ม่วนม่วนไปหมดเลยบัด
ผู้ลิ้นไปเลย
กินไปละแม่
ไป
เออเดี๋ยวมีคนอยากไปกินน้ำนี่เลย
บ่ลิ้นเห็นนะ
ป้อนบ่ป้อนบ่
แต่โกกเอา
เอาไปแม่บอกป้อนเพิ่นเนี่ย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 เนี่ยออกออกออก YouTube นี่
เอาแต่โกกเอา
เอาเนี่ยให้พยาบาลกินเนี่ย
บ่ได้ออก YouTube นี่
เอาลงยูทูบเลย
กินเรา
เอา
บ่บ่บ่อย่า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 เอา
กินล้วนมาเป็นหยัง
บ่บ่ไอ้สิกินเป็นตัวอย่างนี่กินปูน้อยเป็นตัวอย่าง
บ้านยำเลยปู
พี่น้อง
พี่น้องมึงได้
พี่น้องมากินปูดิบเด้อพยาบาลสิพากิน
เมื่อกินปูดิบ
อย่าว่า
ว่าบ่เป็นหยัง
เมื่อกินปูสด
เพราะจะว่าย่ำคอมเมนต์ทำบ่บ่ดี
กินดีได้ครับเนี่ยกินดีได้เนี่ย
อืม
กินมาแต่น้อยเท่าใหญ่เมื่อนี้บอกกันบอกลูกเทวดามันแปลบักต้องมาตำมันบักต้องบ่มีไหมครับ
อืม
มันเลยตำบักฮงว่ะ
จัดไป
มันมันตำบักฮงชั่วกินผมผมเคยกินมาตลอดผมก็เลยกินจริงๆเลยพี่น้องเบิ่งได้เนี่ยกินอีหลีเนี่ย
ก็กินนี่
เอฟซีพวกเจ้าเบิ่งเอาเด้อ
ยำแดงบ่ล่ะ
ยำแหลกบ่ล่ะ
ข้าข้อจะมาขาหมูข้าข้อ
เอาพักได้เนี่ยพักได้
ไปเห็นเด้อ
ม้วนพักนะ
ม่วนพักนี่เขาม่วนไว้ให้เด้อ
ว่าบิ๊กซี่ไม่ใช่กอกสิว่าบิ๊กซี่เอฟซีกับเมื่อวานเอฟซีใส่เอฟซีเดี๋ยวสิเอาบิ๊กซี่
น้องต้องนะ
กินตัวกินกินกิน
ว่าบิ๊กซี่เนาะ
เออ
มันก็บอก
เมื่อวานเอฟซีแม่
บิ๊กซี่เนาะ
สิจะอะไรไว้ปูขาปูปักข้อเนี่ยไปหาหมอเด้อยำบ่แหลก
อีนางก็สิลงเลี้ยว
มื้อนี้ไปเอาน้องใหม่มาเลย
เจ้าลงเหรอติ
พากันร่วมกันไม่กินข้าวต้มกันพี่น้อง
พี่น้อง
ว่าไปว่าไป
มึงได้เวลากิน
หน้ามันคือหน้ายกอะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อ
คนว่าเป็นไหม
ชอบที่มีดดิ
มันชอบคลิปนี้นะ
กินให้บ้างอีกอยู่
คนว่าเป็นไหมย่า
ไม่เคยยังบ้านจ่อง
เดี๋ยวคลิปหน้าจะ
กินมา
ตำมะขามจุเจียน
กินมาทานละ
เบิ่งคลิปหน้าจะเบิ่งกินตำมะขามใส่ปู
ประมาณสามโลอ่ะ
เบิ่งรถลูกเทวดา หากินหาเที่ยวคือเก่าล่ะ
ชอบใจกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
อันนี้ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นี่ผู้ใหญ่ เป็นบุญเป็นงานเนี่ยตอนนี้เนี่ย
อันผู้น้อย
กด subscribe เพื่อจะได้ติดตามคอนเทนต์ดีๆจากโลกเทวดาด้วยนะจ๊ะ
ผู้น้อย
แต่ผู้ใหญ่กับผู้น้อยอยู่นี่บ่มีผู้กลาง
ก็ไปเลยนี่เงี้ยวๆได้กินได้กินกินลงไปกินโชว์ไหม
เยี่ยจันแล้วมึงก็ได้วางใน
สดคำใหญ่ๆคือเขาเนี่ยแม่ล่ะ
ทำยังเดี๋ยว
มันก็เฮ็ดโชว์ให้นั่งนี่แล้วนี่
สวยยังไงก็
ได้เนาะขันซ้ำใหญ่
เชื่อปลากิโลหัวตับมาให้ได้เถิน
บอกเหรอ
ยายนั่งยังอะไรยังล่ะ
กิริ้ว
ก็บอกกันนะ
ไล่สด
ปลากิโล
ไล่สดละอัดวิดีโอเลยล่ะ
กิริ้ว
กิโลหัวตับ
อัดวิดีโอเลย
เอ้ยอย่างนี้ออกมา